แล้วที่ครูบอกว่าให้เลือกรักแต่คนที่รักเราเท่านั้น แล้วถ้าเราไม่ได้รักเขา เราจะไม่ฝืนใจหรือคะ ความรักเป็นเรื่องสบายๆ ค่อยเป็นค่อยไป ไม่กดดันนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปรักเขานะคะ จงเลือกรักแต่คนที่รักคุณเท่านั้น หมายความว่าคนที่เข้ามารักคุณนะคะ คุณจะเลือกคนที่รักคุณ และเขาสามารถเอาชนะใจคุณได้ หรือทำให้คุณตกหลุมรักเขาได้เช่นกันนะคะ ผู้หญิงของครูจิต้าจะได้รับการฝึกฝนว่าจงเลือกรักแต่คนที่รักคุณเท่านั้นนะคะ หมายความว่าในจำนวนคนที่เข้ามารักคุณ คุณจะเลือกคนที่รักคุณ และคนคนนั้นสามารถทำให้คุณตกหลุมรักเขาได้เช่นเดียวกันนะคะ และถ้าเพื่อนๆอยากรู้วิธีดึงดูดคู่ที่ได้ผลจริง ครูแนะนำหนังสือ 50 กฎเหล็กเสกเจ้าชายในฝัน บอกวิธีดึงดูดคู่ที่ได้ผลจริง ความลับ 50 ข้อที่จะกลายเป็นเพียงเคล็ดลับของคุณค่ะ ทักกันเข้ามาที่ LINE แอดครูจิต้าค่ะ